ทำดีหรือเปล่าไง ถ้าไว้ใจก็ไปทำต่อ
ไม่ได้อีกตัวนี้แม่งเลย นี่ตายอีกน็อต
น็อตเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อ
เปิดฝาที่ฝาที่มันตายไง
อ๋อ
ปกติน็อตมาร้อยร้อยจะร้อยจากฝั่งนู้นเข้ามาเป็นเมนอยู่ตรงนี้
อืม
ผิดไง
ใส่ผิดด้าน
งานเข้าเลย
อันนี้ไซส์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ยี่ห้า
ครั้งแรกครั้งสองอะ
ทั้งสอง ยี่ห้าเรามาเจ็ดสิบห้า เรื่องพัง
ไม่เลย แล้วแคมเป็นไง
ยังไม่เสียใช้ได้อยู่ รอโซลินกินนี่
อุ้ย ไหนพี่ เป็นไปตรงตรงไหน
นี่ไง ปกติมันต้องเรียบ
อ๋อที่เป็นสีขาวเนี่ยนะ
ใช่สองฝั่งเลยอ่ะ สะพานล็อกโซ่มันเสียด้วยไงมันล็อกโซ่ไม่ได้ก็วิ่งออกข้างหมดไงเนี่ยดูดิหมดเลยกินซะ วอเตอร์โซ่โซ่ลิ้นกระเดื่องแคม สะพานล็อกโซ่
อืมแคมก็ไปแล้ว
สะพานก็ตัดขายง่ายอ่ะ
ฮะ สะพานลองโซ่กี่ตัว
ตัวเดียว
อันนี้สวยอยู่
นี่สวยอยู่ไม่เป็นไร ยางเดมอนไม่ใส่มา
อะไรนะพี่
ยางเดมอนไม่ได้ใส่มา
ยางโดเรมอนตรงเนี้ย
อืม
มีผลยังไงบ้างอะ
ก็กักน้ำมันเครื่องไงให้มันเข้าในแคมได้เยอะไง ถูกหลวม สวย นี่เสีย
อะไรเสีย
นี่ต้องเปลี่ยน
เป็นรอยเหรอ
ก็ไม่มีรางล็อกไปเหลือแล้วไงมันเสียหมดแล้วไง
อ๋อ
สึกไง
อ๋ออันนี้ดี
มันไม่ดี เพราะสึกก็เปลี่ยนไม่ได้หรอกเปลี่ยนทียกเครื่องลงเหมือนกันอ่ะ มันออกไม่ได้ นี่ไงเป็นเส้น ลูกหลวม นี่ไง รถ แสดงว่าเคยใช้มันเครื่องแห้งมาก่อนแน่รถคันนี้ ไซส์เท่าไหร่วะเนี่ย ยี่ห้า
เนี่ยบอกว่า
อืมจบ
ตัวซันโซ่รู้รู้ได้ไงว่าเสียพี่
เขาไม่รู้ว่าเสียยังไง
โซ่มันหย่อนก็เลยเสียเหรอ
ไม่ใช่ นี่ไง ไม่ปกติมันกลับไม่ได้ไงเนี่ยอย่างนี้มันจะไม่กลับไม่ได้ไง
อ๋อนี่
เอาตอกมันต้องปึ๊กอยู่เลย
อ๋อนี่กลับได้
เนี่ยกลับได้เพราะมันเสียแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันต้องแข็งตัวจะกลับไม่ได้เนี่ยดูอย่างนี้นะอ่ะดูอย่างนี้นะอ่ะเนี่ย นี่บังนะ เนี่ย เนี่ย ปกติมันจะกลับไม่ได้
อ่า
กลับได้ก็เวลาเครื่องติดโซ่ตีมันกลับมาเรื่อยๆไง
อืม
ประดานแข็งไว้เลย
ไดไม่เป็นไรใช่ไหม
ใจดีใจดีใช้ได้
ของแท้เดิมไหมนี่ สภาพสวยจังวะ
ฮะ
ทำไมสภาพสวยจังวะ
แค่เดิม เปลี่ยนก้านไปแล้ว ไม่ได้ผ่าเครื่องอะไรไม่ได้ผ่านะไม่ได้ผ่าเดิม แต่ทากาวมาเต็มเลยเฮียเรื่องกาวบอล
ออกจากตรงนี้เลยนะน้ำมันเครื่องนะ
อืม เกณฑ์ทากาวมาเกณฑ์เดิมไงตอนคว้ามาเกณฑ์ไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนโซลาร์ลิ้นเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนสะพานรองโซ่
จะไปกี่โมงเนี่ย
เนี่ยเขียนเอกสารเสร็จก็ไปแล้ว
เอกสารเยอะขนาดนี้เหรอ
นอนนะเด็กง่วง
เอ้าโถ่เอ้ย
<laughs>
น้ำมันอะไรหล่นมาจากหัวสูบ
ยังไงพี่ มีรอยเหรอ
เนี่ยมันเออหมดเลยเนี่ย
เหลือแค่เอาเล่มนั่นแหละ
เออตรวจสภาพเสร็จวันนี้จบไปเลยตรวจสภาพ
แต่ลูกค้าเขาพูดเองนะอ๋อถ้าโอนไอ้ตรวจสภาพอะไรเสร็จก็ เขาไปเอาเล่มเองได้
ไว้ตรวจได้วันเนี้ย
ตรวจได้อยู่แล้ว
ฮะ
ทั้งวันนั่งรอเลย
เบาไม่อยู่ เนี่ย เจอปัญหาล้วน
พี่ทำอะไรอ่ะพี่บดบ้าเหรอ
อืม
เอาใส่ในคาบูก็ได้เหรอ ไหน
นี่ไงรั่วนี่ไงข้างในเนี่ยต้องโซ่ลิฟต์มันผูไงทะลุแป้งมันรั่ว เนี่ย